ก็คลิปนี้นะฮะมาดูเป็นตัวนี้นะครับ เป็นงาน น่าจะเป็น Candy Toy นะเป็น มาสไรเดอร์ ฮิบิกิ นะ ตัวนี้จะเป็น Animal Disk นะ กล่องจะซีดๆหน่อยๆนะครับงานมันเก่ามากแล้วฮะ ซีรีส์ผมว่าสนุกดีนะซีรีส์นะ หรือว่าน่าเบื่อ แต่ดีไซน์ชุดมันสวยนะครับ มาดูดีกว่า แคนดี้ทอยสมัยก่อนนะครับ ต้องไปเก็บให้ครบนะครับมันจะมีพวกอาวุธอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นกล่องน่าจะเป็นมีเบอร์อยู่ด้วยตัวนี้เบอร์อะไรนะ เนี่ย เบอร์นี้เบอร์3นะครับ4จะเป็นนก2เป็นงูพวกนี้ฮะก็1จะเป็นปูนะ เขาให้อะไรมาบ้างนะครับมาดูนะฮะ ก็ในกล่องนะ ในกล่องมันจะมีเป็นคู่มืออยู่อีกนะครับเป็นคู่มือเหมือนคู่มือการ กางออกมาให้เป็นสัตว์นะครับแต่ว่าผมคงไม่แกะกล่องนะว่าจะเก็บกล่องเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยสิ่งที่มีอยู่ในกล่องก็มีนี่ตัวนี้เลยอันนี้ไม่ต้องประกอบเองนะเขาประกอบมาให้แล้วนะครับ กับสติกเกอร์ แล้วก็ขนมนะครับ กินดีไหมฮะ ผมว่าอย่าเลยดีกว่านะครับ <laughs> เก็บเอาไว้ก่อน มาดูตัวนี้ดีกว่าสกอตเทปยังไม่เหนียวนะ โอเคสติกเกอร์มันจะออก ทองทอง เมทัลลิกหน่อยๆนะครับ สติกเกอร์ยังใช้ได้อยู่สติกเกอร์ยังใช้ได้อยู่นะครับยังติดอยู่ ก็ผมว่าผมก็ยังคงไม่แปะนะครับ มาดูตัวนี้ดีกว่าเนี่ยไอ้นี่คืองานเขาสำเร็จมาแล้วนะไม่ต้องประกอบไม่ต้องอะไรให้วุ่นวายแล้วนะครับ ซ่อมของฮิบิกิฮะหมุนแล้วก็เหมือนกับการเล่นแผ่นดิสอะ เดี๋ยวลองมาลองประกอบดูดีกว่าแต่ว่างานมันแน่นนะ งานหมุนแบบนี้มันแน่น ไม่รู้สึกเลยว่าง้องแง้งครับ ล็อกยังไงวะปึ๊บตัวนี้ลงมานะครับ ปึ๊บ แล้วก็กางเป็นขาหน้านะครับ เป็นขาหน้า มันง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ Candy Toy แถมลูกอม1เม็ดนะฮะ เรียบร้อยแล้วแค่นี้ครับ ก็ติดสติกเกอร์นะครับแต่ผมคงไม่ได้ติดให้ดูนะ ติดสติกเกอร์แล้วก็ตั้งโชว์ได้นะครับมันมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็คลิปนี้สั้นๆนะฮะเอาไว้ดูกันนะ ว่าน้อยคนที่จะเก็บงานแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปเก็บ DX กันนะ กล่องมันซีดไปนิดนึงนะผมได้มาจาก Shopee นะครับ ข้างหลังยังสวยอยู่นะครับกล่องก็น่าเก็บนะผมว่า นี่ก็ฉีกไปแล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ฟึบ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 หางยังกระดิกได้นิดหน่อยนะครับ ฟึบ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ มันมีอยู่แค่นี้นะครับไม่มีอะไรแล้วแล้วก็ลูกอม1เม็ดนะครับ